สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆท่านนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่กันที่เต็นท์รถ MC เก้าเก้า อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมีโปรโมชั่นใหม่ๆนะคะ เรียกได้ว่าร้อนแรงจริงๆนะคะ โปรโมชั่นท้าโควิดอ่าโปรโมชั่นท้าโควิดนะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะมีรถส่วนตัว นั่งรถสาธารณะไม่ปลอดภัยนะคะ มีรถส่วนตัวปลอดภัยที่สุดนะคะ วันนี้ค่ะปอยมีเจ้า Ford Ranger นะคะกระบะสายพันธุ์แกร่งนะคะกับรถปี สองพันสิบเจ็ด กระบะเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ใครที่ตามหานะคะมาชมตัวรถหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ วันนี้นะคะมีเจ้าคันนี้นะคะมาพร้อมด้วยส่วนลดตั้ง สามหมื่น บาทค่ะคุณลูกค้า โอ้โห ส่วนลด สามหมื่น บาทนะ ปี สองพันสิบเจ็ด แคปนะคะ ไมล์วิ่ง สามหมื่น โลเองนะคะ คันนี้นะสีสวยแล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ท่านใดที่ตามหาอยู่นะคะ สามารถเข้ามาชมรถที่ร้านของเราได้นะคะ อยู่เลียบคลองเจ็ดลำลูกกาปทุมธานีนะคะ เดี๋ยวเราชมรอบๆคันกันก่อนนะคะ คันนี้นะคะ Ford Ranger ปี สองพันสิบเจ็ด XLS นะคะ เป็นแคปนะ เป็นแคปนะ สีควันบุหรี่นะ โอ้โห บอกเลยถ้าได้ฟังราคานะคะ เราจะอึ้งและจะตกใจจริงๆ โอ้โห ขายได้ยังไงนะคะ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ปกตินะคะที่ร้านของเรานะคะจำหน่ายอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แต่คุณลูกค้าไม่ต้องไปจำราคานี้นะคะ เหลืออีกประมาณวินาทีเดียวนะคะ เดี๋ยวปอยจะแจ้งราคาใหม่นะคะสำหรับ ท่านใดที่ที่อยากได้รถนะคะ อ่ะ คันนี้ วันนี้วันที่เจ็ดนะ จะแจ้งราคาโปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนะคะ สิ้นเดือนพฤษภาคมนะคะ คันนี้จะเหลือราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้นะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้กระบะเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ดาวเริ่มต้นเพียง เก้า บาทเท่านั้นนะคะ เก้า บาทนะคะ คันนี้นะ ขอคนซื้อไม่ติดแบล็คลิสต์มีเอกสาร ที่สามารถตรวจสอบได้นะคะ คันนี้นะ เหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กด ยกหูมาได้เลย ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ ไมล์คันนี้นะคะ สามหมื่นแปดร้อยสิบแปด กิโลเท่านั้นนะคะ ขอแจ้งนะคะ ราคาโปรโมชั่นนะคะ เหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะนะคะ รีบๆนะคะ สินค้ามือสองไม่ได้มีกันเยอะนะคะ เอาที่ลูกค้าที่สนใจจริงๆ อยากจะได้จริงๆนะคะ โอ้โห รับรองว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ ลูกค้านะ สี่ แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทขายไปได้ไงได้ไปดูห้องเครื่องสินะคะ สวยจริงๆนะคะ ไม่ได้โม้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ มาดูในส่วนของข้างในห้องเครื่องนะคะ มีโช้คนะคะ รถที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า เนี่ยปอยย้ำเสมอนะคะ รถที่นี่นะคะ ต้องสวยต้องดี ถ้าไม่สวยไม่ดีนะคะ เราจะไม่ได้เอามาขาย ไม่ได้เอามาจำหน่าย ไม่ได้เอาให้ลูกค้ามาพูดได้นะคะ รถสวยสำหรับลูกค้าที่ดูรถไม่เป็นนะคะ อยากจะให้เข้ามาชมตัวรถนะคะ ที่ร้านของเราเนี่ยเปิดทุกวัน แปดนาฬิกาถึง หกโมงเย็นนะคะ เข้ามาศึกษากันก่อนนะคะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ห้องเครื่องบอกเลยนะคะ กิฟต์นะคะ ท่านใดที่บอกว่าอยากจะดูให้ลึกกว่านี้นะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนไปได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า นะคะ วันนี้ขอฝากเจ้า Ford Ranger นะคะ กระบะสายพันธุ์แก่ปี สองพันสิบเจ็ด ราคานะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คุณต้องดูคลิปวันนี้นะคะ วันที่เจ็ดนะ วันที่เจ็ดพฤษภาคม หกสี่ นะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มาเห็นราคาหน้าร้านอย่าตกใจนะคะ เอาแจ้งราคาที่ปอยแจ้งให้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทำคลิปใหม่ให้ชมอีกนะคะ สวัสดีค่ะ